ผวากันทั้งครอบครัว เมื่อได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ ผู้คนให้ความเคารพนับถือ หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาประจำปี พ.ศ. 2567 นี้ โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลตัวของพวกท่าน ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่คิดอยากจะลงทุน ค้าขาย หรือทำธุรกิจต่างๆ ให้รีบเลย เพราะดวงชะตาบารมีนั้นได้เข้ามาแล้ว จนตัวของพวกท่านไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจ
สวัสดี คนที่มีบุญญาบารมีเศรษฐีทุกๆ ท่าน ถ้าเข้ามาแล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะช่อง 12 ราศี บารมีเงินแสนเงินล้านนั้น จะมาเผยแพร่เคล็ดลับ วิธีการทำให้ดวงชะตาวาสนาของพวกท่านนั้น มีแต่โชคแต่ลาภ มีความมั่งคั่งร่ำรวย โชคดีตลอดกาล และตลอดไปอย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนาของท่านนั้น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตาม ในปี พ.ศ. 2567 นี้ โชคลาภ บารมี เงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่าน แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านจะทำธุรกิจการค้าขาย หรือทำอะไรก็ตาม ผู้คนให้ความเคารพนับถือ และให้การสนับสนุนตัวของท่าน แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน จนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดีขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม นี่คือบุญญาบารมีแต่ชาติปางก่อน ได้ดลบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้น ที่เกิดในลัคนาราศีนี้ มีดวงมหาเฮงมหาโชค มีดวงมหาเฮงโภคทรัพย์ ไม่ว่าตัวของท่านจะพบเจออะไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่า ได้ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้าย หรือสิ่งที่ดี ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นกรรมเก่า บุญมา วาสนาได้ส่งผลอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ในด้านการเงินของท่าน ในปี 66 ตัวของท่านนั้นผ่านอะไรมาเยอะ แต่ในปี พ.ศ. 2567 นี้ โชคลาภ ดวงชะตา มหาเฮง มหาโชค มหาโภคทรัพย์นั้น ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ให้ตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตั้งใจฟังให้ดีๆ และระนึกเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่ท่านต้องการ โชคลาภ บารมีเงินแสนเงินล้านนั้น จะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่าน จนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ในปี 66 นั้น ตัวของท่านจะพบกับความทุกข์ยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตาม ในปี 67 นี้ ตัวของท่านก็ผ่านมันมาได้ และจะมีแต่โชคแต่ลาภ บารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาตัวของท่านอย่างแน่นอน ด้านสุขภาพ ตัวของท่านนั้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วจงรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆ ไม่ว่าตัวของท่านจะมีเงินแสนเงินล้าน แต่ถ้าสุขภาพร่างกายของท่านนั้นไม่แข็งแรง แน่นอน มีเงินเป็นแสน เป็นล้าน ก็ไม่สำคัญ ฉะนั้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง ดูแลสุขภาพร่างกายของท่านนั้นให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตาม จะคิดอะไรก็ตาม สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุด ฉะนั้นแล้ว ถ้าได้เห็นคลิปนี้ ถือว่าโชคว่าลาภ บารมีของท่านนั้นแก่กล้า และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างด่วนๆ ถ้าตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจจะเป็นตัวของท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอน ด้านโชคลาภ ด้านความรักความเมตตานั้น ไม่ว่าตัวของท่านจะไปทางทิศไหนก็ตาม ก็จะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารีตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย ถ้าตัวของท่าน ทำธุรกิจค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ ผู้คนก็ให้ความสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายเช่นกัน ฉะนั้นแล้ว ตัวของท่านในปีนี้ คือดวงมหาเฮงมหาโชค มหาแห่งโภคทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้ว จงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง และสาธุการเอาโชคเอาลาภ เอาบารมีเงินแสนเงินล้านนี้ให้ดีๆ เพราะโชคเพราะลาภไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ฉะนั้นแล้วจงตั้งใจโฟกัสจดจ่อต่อหน้าที่การงาน และดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา บารมี ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจึงจะบังเกิดแก่ตัวของท่าน อย่างไรก็ตาม ใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า สาธุ ขอบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษา คุ้มครอง ดลบันดาลให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินแสนเงินล้าน เงินโกฏิ ไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตาม ขอให้สำเร็จผลในปี พ.ศ. 2567 นี้ แล้วตัวของพวกท่านก็จะมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอน ด้านความรักความเมตตา ตัวของท่านจะมีคนรัก คนเมตตา หรือจะมีคู่ครอง มีคู่ชีวิตที่คอยซัพพอร์ตตัวของท่าน ฉะนั้นแล้ว ถ้าตัวของท่านพบเจอผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นแบบนี้ ให้ตัวของท่านนั้นรักษาเขาไว้ให้ได้ดี เพราะคนคนนั้นจะคอยซัพพอร์ตตัวของท่าน อยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลา ไม่ว่าตัวของท่านจะพบกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ตัวของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็จะจับมือกันไป คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพ ด้านบารมีเงินแสนเงินล้าน อุอากาสะ มหาเฮงมหาโชค จะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วพ่อหมอเองขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะตัวของท่านนั้นมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ราหูได้เคลื่อนย้าย ราศีได้เคลื่อนทับ เป็นดวงมหาเฮงมหาโชค มหาแห่งโภคทรัพย์แล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคชะตาบารมีเงินแสนเงินล้านแบบนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ ขอให้พวกท่านได้จับเงินแสนเงินล้าน ทุกท่านทุกตน ทุกคนด้วยเถิด